ดีพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ หลังจากที่พี่พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปเราเมื่อวานก็จะรู้ว่าเรากำลังตามหาอะไรกันและในที่สุดเราก็เจอแล้วนี่ อันนี้คือ
หืม
ขั้นตอนการทำปูนั่นเองนี่ อันนี้ โอ้จานแตกเด้อ นี่โดยน้องเตี้ยของเรานั่นเองทำปูนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะมีเมนูเด็ดวันนี้ นี่ตอนนี้ก็กำลังเด็ดอยู่ นี่ส่วนแอนแอนก็เตรียมตัวเตรียมเครื่องปรุงเลย อันดับแรกแอนแอนต้องคั่วข้าวคั่วก่อน นี่ อีก สาวหนึ่งกำลังทำปูอีกสาวหนึ่งก็กำลังเตรียมเครื่อง ด้วยการ คั่วข้าวคั่วเอามาดูแม่สีเรือนเพิ่นทำเด้อบัดเนี่ย นี่อันนี้เทคนิคข้าวคั่วปกติเราจะใช้ข้าวเหนียว มันไม่มีข้าวเหนียวเราก็ใช้ข้าวสารข้าวเจ้าก็ได้ใช้แทนก็ได้นี่เห็นไหม ก็นี่กำลังเตรียมตัวเตรียมเครื่องแล้วนี่ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรมั่งกับเมนูที่เราจะทำนี่เองเด้อ นี่ข้าวคั่วแล้วเสร็จแล้วนี่โดย นี่ แอนแอนนั่นเองรับหน้าที่ ต่อไปก็จะเป็นการตำข้าวคั่วได้ห้าบาทนี่เจ้าอืม นี่โดยนี่อันนี้คือวัตถุดิบของเราที่เราไปหามาเมื่อวาน มันคือ มันคือ ปูนั่นเอง เป็นปูเด้อบัดนี้
ไปไปเลย
ใส่เลย
เพื่อร้อน
นี่ พี่พี่สงสัยไหม มีปู แต่ทำไมต้องมีข้าวคั่ว ฮะเจ้า
เพื่อความอร่อยบ่
เออเพื่อความอร่อยบ่ อืมอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ มา แอนแอนยกมา
เปลี่ยนไป ฆาตกรรมยกหมูมา
ใบหยังก่อนว่าหัน
<laughs> เหมือนว่าค่ะ
ใบบักขามนี่ส่วนผสมต่างๆก็จะมีนี่อ่ะแอนแอนอันดับแรกเลย นี่คือ
ผงชูรส
เออนั่นแหละ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
น้ำปลา
น้ำปลา
ผักชี
ผักชี
พริกป่น
พริกป่น
อันนี้น่าจะเป็นน้ำปลาร้า
ปลาร้า
แล้วก็ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดอืม
ซอย
ซอย
สะระแหน่
สะระแหน่
ต้นหอม
ต้นหอมและอะไรอีก
แล้วก็ปู
แม่ปูยังขาดอีกหนึ่งอย่าง
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วตอนนี้กำลังข้าวคั่วกำลังตามมา พี่ๆมาสงสัยไหมว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูอะไร นั่นเอง นี่ พอแล้วพอแล้วอืมแค่นั้นแหละมาเลย แล้วปั๊บ
พอยัง เอาไปเลยสิ
นี่ อ่า ปึ๊บ นี่ เมนูนี้คือเมนู
เมนู
ลาบปูนา ลาบปูนา อืม
แม่
ไป เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลย อะไรนะ
ใส่กระทะใช่ไหม
นี่มาแล้ว อันดับแรกเราต้องเอา
ตำปู
ปูออกมาก่อน นั่นแหละ โอเค แล้วก็เอากระดองที่มีอยู่แกะ
อืม
แกะเอาไอ้นั่นออกจากกระดอง แกะมันปูหน่อยไหม
แกะของได้ไหมอ๋อ
แกะข้างในออกจาก เอาช้อน ปลายช้อนดิ ปลายช้อนจิ้ม ติ๊ก
ตำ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 
เอาลงเลย ปูตำเลย
ยกเว้นกระดอง
นั่นแหละ ยกเว้นกระดอง หย่อนลงไปเลย แล้วก็ใช้ครกเดิม ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นั่นเอง
ตำข้าวคั่ว
ตำข้าวคั่วนั่นเองเด้อ นี่ อันนี้คือ ขั้นตอนและวิธีการทำปูลาบปูนาของเรานั่นเอง โดยเชฟเตี้ย แห่ง ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาฝากข้อความ
แห้ง แห้ง แห้งหยังเนาะ
แห่ง
แห้งหยังบุ
แห่งหนตำบลใด โอเค นี่ เห็นไหม มาแล้ว นี่ส่วน ไอ้แนนของเราก็รับหน้าที่แกะปูออกจากกระดองนั่นเอง เป็นมันปูเด้อ นี่อันนี้เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆ โอเค ตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบหลัก ไป เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนั่นเอง โอเค เจอกัน บ๊ายบาย